กัปตันเจมส์นำประเสริฐนิกรุตกุลซิวที่ 3 วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกัปตันเจมส์จิรายุรักษาแก้วนำทัพหนุ่มประเสริฐนิกรุตกุลตบชนะพิษณุโลก VC 3-1 เซตคว้าอันดับ 3 วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกได้เป็นครั้งแรก การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีก 2024-25 เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ที่ชั้น 3 MCC Hall เดอะมอลล์ไลฟ์ฟาสโตบางแคกรุงเทพมหานครในรอบชิงอันดับ 3 ประเภททีมชายสโมสรประเสริฐนิกรกุลที่นำโดยกัปตันเจมส์จิรายุรักษาแก้ว จักริดจันไตร วรินทร์คำชู จักริดถนอมน้อย จีฮานนิยมเดชา และชัชวาลจันชื่นพบกับสโมสรพิษณุโลก VC ที่นำมาโดยณรงค์ฤทธิ์จันพิรม นครินทร์อินทนู รชานนท์วงน้อย อนุตระพรหมจันทร์ กิติทัศน์นุวัฒดี และชยุทธคงเรือง ผลปรากฏว่าหนุ่มประเสริฐนิกรุตกุลเป็นฝ่ายเล่นได้ยอดเยี่ยมกว่าตบเอาชนะไป 3-1 เซต 25-19 20-25 2-7 2-5 2-5 2-0 สโมสรประเสริฐนิกรุตกุลคว้าอันดับ 3 วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกได้เป็นครั้งแรกสำหรับวันที่ 9 มีนาคม 2568 เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่ชั้น 3 MCC Hall เดอะมอลล์ไลฟ์ฟาสโตบางแคกรุงเทพมหานคร โดยประเภททีมชายไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ สมุทรสาครจะชิงชนะเลิศกับนครราชสีมาคิวมิน CVC เวลา 14 นาฬิกาต่อด้วยประเภททีมหญิงเวลา 17 นาฬิกาสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคพบมขอนแก่นขอนแก่นสตาร์